สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โง่ลึกลับ ในช่วงเวลาแห่งความตึงเครียดทางการเมือง มีหลายครั้งที่อนาคตของประเทศดูเหมือนจะถูกกำหนดทิศทางจากห้องพิจารณาคดีที่เงียบสงัด เสียงค้อนของผู้พิพากษาไม่ได้เป็นเพียงการตัดสินคดีความ แต่ยังเป็นเสียงที่สะท้อนถึงสมดุลแห่งอำนาจที่กำลังถูกท้าทาย
ถ้าจะให้พูดถึงคดีที่น่าจะอยู่ในความทรงจำของคนไทยมากที่สุดในรอบทศวรรษที่ผ่านมา ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องวาระการดำรงตำแหน่ง แปด ปีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานะครับ มันเป็นเหมือนมหากาพย์แห่งกฎหมายที่ทุกคนเฝ้ารอตอนจบเลย
ใช่ค่ะ ดิฉันจำบรรยากาศตอนนั้นได้ดีเลย มันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน คำถามมันเหมือนจะง่ายมาก แต่กลับไม่มีใครตอบได้ชัดๆ ว่าจะเริ่มนับจากตรงไหน
ถูกต้องครับ คือทุกคนรู้ว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เขียนไว้ชัดเจนว่าห้ามเป็นนายกเกิน แปด ปี เพื่อป้องกันการผูกขาดอำนาจ แต่จุดสตาร์ทนี่สิครับที่เป็นปัญหา
แล้วตอนนั้นมีการตีความกันกี่แนวทางนะคะ เหมือนจะเยอะมากเลย
หลักๆเลยมี สาม แนวทางที่สู้กันอยู่ครับ แนวทางแรกที่ฝ่ายค้านกับนักวิชาการส่วนใหญ่ยึดถือ ก็คือต้องนับตั้งแต่วันแรกที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีหลังรัฐประหารเลย
ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ใช่ครับ ซึ่งถ้าตีความแบบนั้นก็จะครบ แปด ปีพอดีเป๊ะในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นคือเส้นตายที่ฝ่ายค้านขีดไว้เลย
แล้วอีกสองแนวทางที่เหลือล่ะคะ เขาอ้างเหตุผลอะไรมาสู้กัน
แนวทางที่ สอง อ้างอิงหลักกฎหมายที่ว่ากฎหมายไม่มีผลย้อนหลังที่เป็นโทษ เขามองว่าควรจะเริ่มนับในวันที่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศใช้ คือ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
อ๋อ เพราะข้อกำหนดเรื่อง แปด ปีมันเพิ่งจะเกิดขึ้นในรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ถูกต้องครับ ส่วนแนวทางสุดท้าย อันนี้ทีมกฎหมายของรัฐบาลสนับสนุน คือให้เริ่มนับหลังการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไปเลย
โห ซึ่งถ้าเป็นแนวทางสุดท้ายนี่คือ ท่านจะอยู่ในตำแหน่งต่อไปได้อีกยาวเลยถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ พอความเห็นมันต่างกันสุดขั้วแบบนี้ เรื่องก็เลยต้องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่ครับ สสฝ่ายค้านยื่นคำร้องในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจุดที่สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ก็มาถึงในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ซึ่งเป็นวันที่ฝ่ายค้านเชื่อว่าครบ แปด ปีพอดี
วันนั้นเองที่ศาลมีคำสั่งออกมาใช่ไหมคะ
ครับ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ ห้าต่อสี่ สั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยชี้ขาด
ดิฉันว่าวินาทีนั้นการเมืองไทยชะงักไปเลยนะคะ จู่ๆนายกรัฐมนตรีก็ต้องหยุดทำงาน พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณต้องขึ้นมารักษาการแทน บรรยากาศมันอึมครึมมาก
ทุกคนจับจ้องไปที่ศาลรอว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไร จนกระทั่งสิ้นเดือนกันยายนปีนั้น
แล้ววันตัดสินก็มาถึง
ครับ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้มีคำวินิจฉัยชี้ขาดออกมา ด้วยมติ หกต่อสาม ว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ยังไม่สิ้นสุดลง
เหตุผลหลักที่ศาลให้น้ำหนักคืออะไรคะ
เหตุผลหลักก็คือ การดำรงตำแหน่งนายกก่อนวันที่รัฐธรรมนูญปี หกสิบ จะประกาศใช้ มันอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งไม่มีข้อห้ามเรื่อง แปด ปีเขียนไว้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือจะเอากฎใหม่ไปบังคับใช้กับช่วงเวลาก่อนที่กฎนั้นจะมีผลไม่ได้
ถูกต้องครับ การจะนับเวลาย้อนหลังไปรวมด้วย จึงเปรียบเสมือนการใช้กฎหมายย้อนหลังที่เป็นผลร้ายต่อบุคคล ซึ่งขัดต่อหลักนิติธรรม ศาลมองแบบนี้ครับ
พลเอกประยุทธ์จึงได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่ต่อ แต่ที่น่าสนใจคือหลังจากที่ผ่านมหากาพย์แปดปีมาได้ หลายคนอาจจะลืมไปว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ตำแหน่งนายกของท่านแขวนอยู่บนเส้นด้ายด้วยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่เลยครับ ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น ยังมีประเด็นที่ท้าทายเรื่องจริยธรรมโดยตรงเลย
คดีบ้านพักในค่ายทหารใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คดีนั้นก็เป็นอีกคดีที่ถูกจับตามองอย่างมาก เพราะมันเป็นคำถามที่คนทั่วไปเข้าใจง่าย ว่าทำไมอดีตผู้บัญชาการทหารบกที่เกษียณไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้ว ถึงยังสามารถพักอาศัยอยู่ในบ้านพักของกองทัพบกได้
แถมยังมีการสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟอีกด้วย ประเด็นนี้ฝ่ายที่ร้องเรียนเขามองว่ามันอาจจะเข้าข่ายการรับผลประโยชน์จากหน่วยงานราชการซึ่งขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ถูกต้องครับ และโทษก็คือต้องพ้นจากตำแหน่งได้เลย นั่นคือข้อกล่าวหาหลัก
แล้วทางฝ่ายพลเอกประยุทธ์กับกองทัพบกเขาชี้แจงไว้ยังไงคะ
เขาก็มีคำชี้แจงที่อ้างอิงจากกฎเกณฑ์ภายในเหมือนกันนะครับ เขาอ้างระเบียบกองทัพบกปี สองห้าสี่แปด ที่ว่าด้วยการเข้าพักอาศัยในบ้านพักรับรอง ซึ่งระเบียบนี้เปิดช่องให้อดีตผู้บังคับบัญชาชั้นสูง ที่เคยทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติ สามารถพักอาศัยต่อได้
อ๋อ มีระเบียบรองรับอยู่แล้วนี่เอง แล้วศาลว่าอย่างไรคะกับประเด็นนี้
ในที่สุดวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์เลยครับ
เอกฉันท์เลยเหรอคะ
ครับ เก้าต่อศูนย์ เสียงเลย วินิจฉัยว่าท่านไม่มีความผิดและไม่ต้องพ้นจากตำแหน่ง
โห มติ เก้าต่อศูนย์ นี่ถือว่าเป็นเอกฉันท์แบบไร้ข้อกังขาเลยนะคะ เหตุผลหลักๆที่ศาลให้น้ำหนักจนออกมาเป็นเอกฉันท์แบบนี้คืออะไรคะ
ศาลมองว่าเมื่อการพักอาศัยนั้นเป็นไปตามระเบียบของกองทัพบกที่มีอยู่แล้ว จึงไม่ถือเป็นการรับผลประโยชน์ส่วนตนโดยไม่ชอบ
แล้วสถานะของท่านในฐานะอดีตผบ.ทบ.ล่ะคะ
ก็เข้าข่ายผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้ประเทศตามที่ระเบียบระบุไว้ครับ ส่วนการสนับสนุนค่าสาธารณูอุปโภคต่างๆ ก็เป็นไปเพื่อเหตุผลด้านความปลอดภัยสูงสุดของผู้นำประเทศ ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่รัฐต้องจัดให้
น่าสนใจนะคะ เท่ากับว่าคดีนี้รอดมาได้เพราะมีระเบียบเฉพาะของกองทัพบกมารองรับเอาไว้ โอเคค่ะ ประเด็นบ้านพักผ่านไปได้ด้วยระเบียบเฉพาะ และถ้าเป็นเรื่องที่ไม่มีระเบียบบัญญัติไว้ชัดเจนล่ะคะ ดิฉันกำลังนึกถึงตอนเริ่มต้นรัฐบาลหลังเลือกตั้งปี หกสิบสอง เลย ที่มีประเด็นเรื่องการถวายสัตย์ปฏิญาณ
เรื่องนั้นก็เป็นอีกหนึ่งจุดเปราะบางทางการเมืองเลยครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ แต่เป็นเรื่องของความสมบูรณ์ในการเข้ารับตำแหน่งของคณะรัฐมนตรีทางคณะเลย
ใช่ค่ะ ประเด็นคือข้อความที่ต้องกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณ ตามที่รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกหนึ่ง กำหนดไว้ มันมีท่อนสำคัญที่ระบุว่า จะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
แล้วปรากฏว่าท่านนายกนำกล่าวไม่ครบถ้วน ประโยคสำคัญที่สุดดันหายไป
ดิฉันยังจำได้เลยว่า เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นในสภาอยู่พักใหญ่ ว่าแบบนี้จะถือว่าการเข้ารับตำแหน่งสมบูรณ์หรือไม่ ถ้าไม่สมบูรณ์นี่เรื่องใหญ่เลยนะคะ เพราะการบริหารราชการแผ่นดินทั้งหมดอาจกลายเป็นโมฆะได้เลย
ใช่ครับ เรื่องนี้จึงถูกยื่นผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัย แต่ผลที่ออกมาก็สร้างความประหลาดใจให้หลายฝ่าย ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ไม่รับคำร้องไว้วินิจฉัย
เดี๋ยวสิคะ ไม่ใช่การวินิจฉัยว่าผิดหรือไม่ผิด แต่คือไม่รับพิจารณาเลยเหรอคะ ทำไมล่ะคะ ในเมื่อมันดูเป็นประเด็นทางรัฐธรรมนูญโดยตรง
ศาลให้เหตุผลที่ซับซ้อนและน่าสนใจมากครับ ศาลมองว่าการถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ ถือเป็นการกระทำทางรัฐบาล หรือที่ในทางสากลเรียกว่า act of government
Act of Government
ครับ ซึ่งเป็นการกระทำที่มีความสัมพันธ์โดยตรง ระหว่างฝ่ายบริหารกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ดังนั้นจึงอยู่นอกเหนือขอบเขตอำนาจการตรวจสอบขององค์กรตามรัฐธรรมนูญใด ๆ รวมถึงศาลรัฐธรรมนูญด้วย
โอ้โห คำว่า act of government นี่มันเหมือนเป็นบัตรผ่านเลยหรือเปล่าคะ หมายความว่าถ้าการกระทำอะไรก็ตามถูกจัดอยู่ในหมวดนี้ศาลก็คือแตะต้องไม่ได้เลย ไม่ว่าจะถูกหรือผิดตามตัวบทกฎหมายรัฐธรรมนูญก็ตาม
อาจจะมองแบบนั้นก็ได้ครับ มันเหมือนการขีดเส้นว่าอำนาจของฝ่ายตุลาการไปสุดได้แค่ตรงไหน ซึ่งแม้คดีจะจบไปแบบนั้น แต่ประเด็นนี้ก็กลายเป็นบาดแผลทางการเมืองที่ถูกหยิบยกมาโจมตีในสภาอยู่เรื่อยๆ
ประเด็นเรื่องคุณสมบัตินี้น่าสนใจนะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องการกระทำตอนเป็นนายก แต่ย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นเลยว่า ท่านมีสิทธิ์ที่จะถูกเสนอชื่อตั้งแต่แรกหรือเปล่า ซึ่งก็มีอีกคดีหนึ่งที่เล่นกันในประเด็นนี้เหมือนกัน
ใช่เลยครับ นั่นคือคดีที่ท้าทายคุณสมบัติของท่านในการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งเสียอีก
ที่มีการร้องเรียนว่าท่านเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เพราะในขณะที่พรรคเสนอชื่อท่าน ท่านยังคงดำรงตำแหน่งหัวหน้าคสช.อยู่ ซึ่งอาจจะเข้าข่ายเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ อันเป็นลักษณะต้องห้ามสำหรับแคนดิเดตนายกตามรัฐธรรมนูญ
แล้วเรื่องนี้ศาลวินิจฉัยว่าอย่างไรคะ เพราะตำแหน่งหัวหน้าคสช ก็ดูเหมือนจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐชัด
แต่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่า ตำแหน่งหัวหน้าคสช ไม่ใช่เจ้าหน้าที่อื่นของรัฐครับ
ๆ อ้าวทำไมล่ะคะ
เหตุผลของศาลในคดีนี้ก็น่าขบคิดมากเช่นกันครับ ศาลมองว่าตำแหน่งหัวหน้าคสช เป็นตำแหน่งที่พิเศษมากๆ เพราะมันเกิดขึ้นจากการยึดอำนาจการปกครอง
หมายความว่ายังไงคะ การเกิดขึ้นจากการยึดอำนาจมันทำให้สถานะเปลี่ยนไปเหรอคะ
ในมุมมองของศาลคือเปลี่ยนครับ ศาลอธิบายว่าหัวหน้าคสช เป็นตำแหน่งที่ใช้อำนาจรัฐาธิปัตย์
รัฐาธิปัตย์
ครับ ซึ่งเป็น keyword สำคัญเลย คำนี้หมายถึงอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศที่ได้มาโดยตรงจากการยึดอำนาจ ซึ่งในทางทฤษฎีแล้ว มันอยู่เหนือกฎหมายและโครงสร้างการบริหารราชการปกติทั้งหมด
ก็เลยไม่ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของหน่วยงานรัฐ
ใช่ครับ ดังนั้นตำแหน่งที่มาจากอำนาจพิเศษนี้ จึงไม่มีสถานะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐตามคำนิยามในรัฐธรรมนูญปกติ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นตรรกะที่ซับซ้อนมาก เท่ากับว่าสถานะพิเศษที่ได้มาจากการรัฐประหาร ได้กลายเป็นเหตุผลที่ทำให้ท่านไม่ขาดคุณสมบัติในการลงสมัครเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตย พอเรามองย้อนกลับไปดูคดีต่างๆ ที่คุยกันมานี่ มันน่าทึ่งนะคะ
น่าทึ่งอย่างไรครับ
คือมันเห็นรูปแบบบางอย่างที่สอดคล้องกันอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นคดีบ้านพักที่อ้างระเบียบเฉพาะของกองทัพบก คดีถวายสัตย์ที่ใช้กรอบป้องกันที่เรียกว่า Act of Government หรือคดีคุณสมบัติที่ยกสถานะพิเศษของอำนาจรัฐาธิปัตย์ขึ้นมา
ทั้งหมดนี้มันชี้ไปในทิศทางเดียวกัน
ใช่ค่ะ คือการสร้างข้อยกเว้นหรือพื้นที่ที่การกระทำทางการเมืองบางอย่าง อยู่นอกเหนือการตรวจสอบตามกลไกปกติของรัฐธรรมนูญ
นั่นเป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ เมื่อเราเรียงคดีเหล่านี้เข้าด้วยกัน ภาพที่ปรากฏมันไม่ใช่เรื่องของการรอดพ้นคดีเป็นครั้งครั้งๆไป แต่มันคือการแสดงให้เห็นถึงการทำงานของกลไกทางกฎหมาย ที่สามารถตีความเพื่อสร้างพื้นที่พิเศษให้กับผู้ถืออำนาจได้เสมอ
และแม้แต่คดีใหญ่อย่างวาระ แปด ปี ถึงแม้จะไม่ได้ใช้ข้อยกเว้นแปลกๆ แต่ก็อาศัยการตีความจุดเริ่มต้นของกฎหมายที่เป็นคุณประโยชน์สูงสุด ซึ่งก็เข้ากับรูปแบบนี้เหมือนกัน สรุปแล้วตลอดเส้นทางการเมืองพลเอกประยุทธ์ต้องเผชิญกับการตรวจสอบผ่านศาลรัฐธรรมนูญครั้งแล้วครั้งเล่า และในทุกคดีสำคัญที่อาจชี้ขาดอนาคตทางการเมือง ท่านก็สามารถผ่านพ้นมาได้เสมอ
คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นถือเป็นที่สิ้นสุดในทางกฎหมายนะครับ แต่ในทางสังคมและการเมือง มันมักจะจุดประกายให้เกิดการถกเถียงขึ้นใหม่เสมอ
จริงค่ะ เหมือนกับว่าพอมีคำตัดสินออกมา ก็จะมีคำถามใหม่ๆ เกิดขึ้นตามมาเสมอ
ระหว่างตัวบทกฎหมาย การตีความกฎหมาย และพลวัตของอำนาจทางการเมืองไทย ในช่วงเวลาหนึ่งอย่างลึกซึ้ง
ใช่เลยค่ะ มันทำให้เราเห็นว่ากลไกต่างๆ ทำงานอย่างไร และส่งผลต่อภูมิทัศน์ทางการเมืองของเราอย่างไร บางทีสิ่งที่เราเห็นเป็นบทสรุปทางกฎหมาย อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของคำถามที่ใหญ่กว่า เกี่ยวกับหลักการและความเชื่อมั่นในสังคมของเรา ว่าเส้นแบ่งที่แท้จริง ระหว่างนิติธรรมกับพลวัตแห่งอำนาจนั้น อยู่ตรงไหนกันแน่
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ